สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs แล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน SMSP นะฮะ กับตัวของ BWFC นั่นเองก็คือตัว Super Master Star Piece ทำกับ BWFC กับตัว RORONOA ZORO นั่นเอง ซึ่งตัวนี้มาทั้งหมด 4 สี นะฮะ แบบนี้นี่ แต่วันนี้ที่เราจะมารีวิวจะเป็นสีแรกนะฮะก็คือ The Brush นั่นเอง นะตัวนี้เป็น Brush นะฮะ ตัวของสีปกติ นั่นเอง อันนี้กล่องจะเป็นกล่องขาวเหมือนของญี่ปุ่นเลยนะ เหมือนของตัวจับฉลากแต่ว่า จะไม่ได้ มีตัวพวก A B C D อันนี้ก็คือจะเป็น 01 เหมือนกันเลย นี่ ไม่ใช่สติกเกอร์ติดแล้ว อันนี้จะเป็นเขียนว่า 01 เลย นะฮะ ไม่ใช่กล่องเหมือนสมัย ก่อนที่เป็นกล่องขาวกับกล่องดำ ตัวโซโลมาเป็นกล่องขาวแบบเดียวกันหมดเลยนะฮะ แต่ว่ามันจะต่างกันที่ด้านข้างตรงนี้ มันจะสีเป็นเข้มตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 แทนนะฮะ ความเข้มของสีมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือบัตรก็คือตัวแรก โอเค อันนี้เรามาโชว์ให้ดูก่อนหน้ากล่องเป็นแบบนี้ นะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง นะอันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง นะฮะ ด้านบนก็จะเขียน 01 เหมือนกัน เป็น อันนี้ก็ไม่ใช่สติกเกอร์นะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะฮะ อันนี้จะเป็นลักษณะ นี่ แบบนี้นะฮะ ก็คือจะห่อมาเหมือนกล่องทั่วไปของ Banpresto อยู่แล้ว อันนี้แนะนำให้ดึงออกมาก่อนเลยฮะ เพราะว่า มันจะติดกันมาเป็น แบบนี้เลย ให้ตัดด้านข้างออกจะง่ายกว่านะฮะ อย่าดึงแต่ตัวออกมาโดยปกติ นะฮะ มันจะถลอกได้นะครับ นี่ ชึบ นี่นะฮะ นี่ โอเค ตัวโซโลมาเป็นทั้งหมด2ถุงนะฮะ คือถุงหนึ่งเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวครึ่งล่างนะฮะ กับดาบอีกหนึ่งเล่ม นี่แบบนี้ ส่วนอีกถุงหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวครึ่งบน แล้วก็มีปลอกดาบ มีด้ามจับ แล้วก็มีก้อนค้ำนะฮะ เราดูข้างล่างก่อนแล้วกันมา อันนี้ ตัวดาบนะฮะ ก็จะเป็นตัวเล่มไอตัวสีขาวผมจำชื่อไม่ได้ ก็คือจะเป็นดาบติดหมดเลยนะฮะ ตัวปลอกดาบจะเป็นยางนิ่มๆเหมือนกันนี่ นะฮะ จะขยับได้นะฮะ นี่ ตัวด้ามดาบจะแข็งขึ้นมานิดนึงนะฮะ ทีนี้ตัวครึ่งล่างเนี่ย ก็จะห่อบับเบิ้ลส่วนตรงนี้มาด้วยนะฮะ ส่วนขากับส่วนเข่า นี่ ทีนี้สีตัวดาบอันนี้ก็คือจะมีมาอีก2เล่มติดอยู่ข้างเอว อยู่แล้วนะฮะ จะต้องมาใส่ปลอกดาบด้ามจับตรงนี้อีกทีหนึ่งสีนะฮะตัวนี้ จะไล่เงาตรงขามาเลยนะฮะ นี่ฮะจะมีเป็นเงา มาเลย ส่วนเสื้อกางเกงเนี่ยตัวชุดเนี่ยก็จะไล่เงาตามร่อง นะฮะร่องชุดของเขาอยู่ด้วยนี่พวกร่องตรงนี้ ตัวแขนปกเสื้อข้างในนี่ตรงนี้จะไล่เงามาเลย นะฮะสีกางเกงปลายเขียวเนี่ยก็คือจะไล่จากเขียวมาขาว นี่นะฮะจะไล่จากเขียวมาขาวเลย นี่จะลักษณะประมาณนี้ ชุบ นะฮะ นี้ถ้าตัวขาอย่างเดียวตั้งได้นะ นี่ ส่วนครึ่งอีกครึ่งหนึ่งมาเราแกะดูก่อน อีกส่วนหนึ่งตัวนี้ตัวก้อนค้ำนะฮะมันจะไม่ใช่ก้อนธรรมดา แบบเรียบๆมันจะมีเหมือนเป็นตัวของดอกไม้นะฮะ ติดอยู่ที่ตัวก้อนด้วยนะฮะนี่เห็นเป็นรอยดอกไม้ มันจะเป็นรอยแบบสี นะฮะเหมือนรอยน้ำรอยหิน ทำนองนี้นะฮะที่ก้อนมันไม่ใช่ก้อนเรียบๆแบบปกติแล้วนะ มันจะมีลวดลายอยู่ที่ก้อนค้ำด้วย นี่ นะฮะนี่ก้อนค้ำนะ แล้วก็ตัวด้ามจับดาบที่แยกออกมา ก็จะมีเป็น2อันมาแบบนี้ ชึบอันนี้รายละเอียดทำมาโอเคเลยนะฮะไม่ใช่ด้ามเรียบๆนะฮะมีเป็นแบบรอยนูนรอยเส้นรอยอะไรหมดเลย นี่เหมือนแบบเป็นรอยถักของตัวด้ามจับหมดเลยนะฮะนี่2อันเหมือนกันเลย นะฮะ นี่ก็จะเป็นโกงดาบ ทีนี้มันจะมีร่องไม่เหมือนกันนะฮะให้เราเช็คอีกทีหนึ่งก่อนใส่ด้วย ว่าร่องไหนเป็นของใครนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ตัวครึ่งบนนะฮะ ตัวครึ่งบนเนี่ยตัวกล้ามเนื้อทั้งหลายแหละก็จะมีรอยของ การไฮไลท์ตัวกล้ามเนื้อนี่นะฮะตามร่องตามอะไรอยู่ด้วยแล้วก็จะมีเหมือนเป็นรอยต่อสู้ อยู่ที่ตัวที่แบบเป็นขีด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 นะฮะตามร่องตามตัว อยู่พอประมาณเลยนี่ นะฮะข้างหน้าก็จะมีรอยแผลเป็นเห็นชัดเลยนี่ นะฮะก็จะมีพวกร่องกล้ามเนื้อแล้วก็ลายไฮไลท์ ตามแบบหน้าก็จะเป็นแบบนี้ฮะน่าจะหยีเกตาปิดข้างหนึ่ง ค่อนข้างชัดเจนตัวหน้าผมสีเขียว มีจุกด้วยนะฮะนี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยทีนี้ มันจะเป็นอยู่ในท่า อย่างไร ตัวดาบ โอเค นี่นะฮะตัวมันก็จะใส่อยู่มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้กับเอวนะฮะตัวดาบก็คือจะอยู่ในท่าลักษณะกำลังจะชักออกแบบนี้ นะฮะ นี่ถ้าไม่ใส่ก้อนค้ำตั้งได้นะฮะนี่ ถ้าไม่ต้องใช้ก้อนค้ำถือว่าตั้งได้นะฮะแต่ถ้าใส่มันจะเป็นข้าง ไหนวะ ข้างนี้มั้ง ข้างนี้ ข้างไหนสักข้างหนึ่งอะฮะ อ่ะจะเป็นข้างซ้ายนะฮะนี่ มันก็จะเพิ่มความแน่นหนาในการยืนเข้าไปเพิ่มอีกนะฮะ อันนี้ยืนค่อนข้างแน่นหนานะฮะ นี่ นะฮะ ตัวก็จะประมาณนี้เลย นี่ สวยฮะตัวโซโลถือว่าโอเคเลยนะ จะมาอยู่ในภาคของวาโนะเหมือนกันเอาไปยืนคู่กับ Luffy ตัวก่อนหน้านี้ได้เลย ถือว่าเข้ากันแบบโอเคเลยนะฮะตัวโซโลกับตัว Luffy นี่ อันนี้ก็คือจะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูเดี๋ยวมา นี่ นี่นะฮะมันจะยืนข้างนิดนึงแบบนี้นี่ นี่ ทีนี้ความสูงนะฮะของตัวโซโลอันนี้มันจะอยู่ที่ ถึงปลายมือเนี่ยอยู่ที่24เซนนะฮะ นี่จากพื้นถึงปลายดาบตรงเนี้ยจะอยู่ที่24เซนก็ถือว่าไซส์ไม่ได้สูงแบบทะลุเกิน30แต่อย่างว่าฮะโซโลมันอยู่ในท่าที่แบบ เป็นท่าย่อนั่งลงมานะมันก็เลยไม่ได้สูงถึง30แต่ถือว่าสเกลก็โอเคอยู่เป็นเล่นกับ Luffy ตัวก่อนหน้านี้น่าจะได้ นะครับอันนี้ก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะกับตัวของ SMSP นะฮะ X กับ BWFC ตัวครบรอบ10 ปีของค่ายนะฮะอันนี้คือจะเป็นตัวที่2ของ One Piece นะฮะก็คือโซโลนั่นเองอันนี้ถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะเรามีหลายช่องทางให้ติดตามทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok เราก็มีนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ